สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเซิร์นเซิร์นเซิร์นนะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานจริงเนี่ยแล้วก็ทำให้ผมได้เจอเนี่ยข้อดีข้อเสียนะครับของเจ้าตัว Galaxy นะครับ M ห้าสิบเอ็ด นะครับ หรือว่าเจ้าตัวนี้นี่เองเป็น King of Battery นะครับ ตัวนี้โอ้โหสีฝาหลังสวยมากนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยอยากจะเอามาเปรียบเทียบนะครับการใช้งานเนี่ยกับเจ้าตัว Galaxy S สิบ Plus นะครับ ซึ่งเป็นเรือธงนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้หลายปีมากหรอก แต่ว่าถ้าถามผมเองเนี่ยก็ถือว่า ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ สูสีกันในเรื่องของราคานะครับ คือเอาอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยติด เป็นแฟนของ Samsung เนี่ยก็จะรู้ว่าราคาของเจ้าตัว Samsung Galaxy S สิบ Plus เนี่ยมือสองเนี่ยราคาเนี่ยจะเริ่มใกล้ๆเคียงเนี่ยกับเจ้าตัวมือหนึ่งนะครับของเจ้าตัว Galaxy M ห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องการใช้งานเนี่ยเลยผมเลยอยากจะมาทำการเปรียบเทียบเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมใช้ สอง เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักนะครับ เลยทำให้รู้ว่าจุดดีจุดเสียจุดเด่นของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของ สี่ ข้อดีนะครับ ที่เจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยทำได้ดีกว่าเจ้าตัว Galaxy S สิบ Plus เลย อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นเจ้าตัว Fingerprint Scanner นะครับ ตรงนี้เนี่ย สำหรับคนที่ใช้งานจริงๆ หรือว่าต้องการใช้งานแบบ เร่งด่วนเนี่ย ผมคิดว่าเจ้าตัว Fingerprint Scan เนี่ยเป็น Physical นะครับ คือไม่ใช่เหมือนกับว่าพวกสแกนใต้จอนะ ผมคิดว่าเป็น ข้อดีเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการที่เวลาฉุกเฉินเราเนี่ยต้องการแบบปลดล็อกให้เร็วที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าเจ้าตัว ไซส์นะครับ Fingerprint Scan ด้านข้างเนี่ยผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีมากแล้วก็เร็วมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องยกยกนิ้วให้เขาเลยนะครับ ส่วน ในตัวของ S สิบ Plus เนี่ยถามผมเองเนี่ยคือการสแกนสแกนใต้จอเนี่ยถือว่ายังทำได้ดี แต่ว่ายังทำได้ไม่ได้ดีมากนะครับ คือมันก็ยังถือว่า เวลาจะใช้งานจริงๆเนี่ยผมยังเชื่อมั่นในตัว Physical Fingerprint Scan มากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องที่สองเนี่ยจะไม่พูดไม่ได้นะครับ ในเรื่องที่ M ห้าสิบเอ็ด ทำได้ดีมากๆ มากๆมากๆเนี่ยก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ แต่เดี๋ยวคนที่อยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันดี กว่า มือถือที่ผมเคยใช้มายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแยกออกมาต่างหากเลยดีกว่านะครับ แต่คือบอกได้เลยว่า สอง ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเทียบกันนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ คือมันสู้กันไม่ได้นะครับ คือทาง M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อการใช้งานเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่อยู่แล้ว เพราะแบตเตอรี่เนี่ยให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ นะครับ ซึ่งเทียบกับ Samsung แล้ว S สิบ Plus เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเอ่อ Exynos ด้วยทำให้ มันเปรียบเทียบกันยากนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เอ่อ M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยชนะขาดลอยไปในข้อที่สองนะครับ ส่วนในเรื่องข้อที่ สาม อย่างที่ผมบอกเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ chipset เลยนะครับ chipset ของเจ้าตัว เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เนี่ยใช้เจ้าตัว Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ นะครับ ซึ่งพอเปรียบเทียบกับ Samsung S10 Plus เนี่ยที่ใช้เจ้าตัว Exynos เนี่ยทำให้ คือการใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งาน รุนแรงมากเนี่ยคือมันเท่าๆกันเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับถามผมเองนะยังไงก็ชอบตัว Snapdragon มากกว่า เพราะว่าการจัดการพลังงานนะครับแล้วก็ร้อนช้ากว่าตัวนี้เนี่ยเจ็ดสามศูนย์ ตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่ร้อนเลยนะครับจากการทดสอบที่ผมลองใช้มานะครับระยะใหญ่เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับให้เจ้าตัวชิป Snapdragon ตรงนี้ไป แล้วก็ส่วนข้อสุดท้ายนะครับที่เจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับจริงๆเนี่ยส่วนอันนี้คือมันก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับของแล้วแต่คนความชอบของแต่ ส่วนบุคคลนะครับแต่ของผมเองเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวจอนะครับจอเนี่ยมันเป็นจอแบน นะครับฉะนั้นคือหรือว่า flat screen นั่นเองพอมาเทียบกับเจ้าตัว S สิบ plus เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยคือปัญหา คือมันเป็น curve screen มันดูไฮโซจริงมันดูสวยมันดูอลังการนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยบางทีอ่ะเวลาจับไปเนี่ยมันจะชอบทำให้แบบ ดูตรงช่วงนิ้วโป้งผมเห็นไหมเวลาจับตรงนี้แล้วเวลาไปจับกดๆอย่างอื่นเนี่ยมันจะกดไม่ค่อยได้นะครับคือมันทำให้ทัชเนี่ยมันหลุดบ่อย นะครับตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อย ชอบเกี่ยวกับพวก curve screen นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขามีการออกซอฟต์แวร์มาแก้ไขนะครับก็ขอให้มันทำได้ให้ดีขึ้นละกันนะครับแต่ว่าสำหรับเจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นจอแบนซึ่งมันเป็นเหมือนรุ่นที่ ราคาประหยัดหรือว่าเป็นเรือธง mid range นะครับคือมันทำให้เวลาที่จับไปเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องทัชลั่นหรือว่า ปัญหาที่ผมเจอในเจ้าตัว S สิบ Plus นะตรงนี้ก็เลยเวลาใช้งานเนี่ยก็ใช้งานได้อย่างสบายใจแล้วก็หน้าจอใหญ่ด้วยนะครับตรงนี้ก็ เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในทางกลับกันบ้างนะครับคือเจ้าตัว S สิบ Plus เนี่ย คือผม สิ่งที่ฟังมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ย S สิบ Plus อย่างนี้ ไปซื้อ M ห้าสิบเอ็ด ดีกว่าไม่มันมันไม่จริงนะครับเพราะว่ามันแล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับคือตอนนี้เนี่ยสี่ข้อดีสำหรับเจ้าตัว S สิบ Plus ที่ทำได้ดีกว่าเจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยข้อแรกเลยลำโพง นะครับลำโพงของสองตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะว่า เจ้าตัวลำโพงของเจ้า M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มนะครับก็จะรู้ว่ามีคนบ่นเรื่องลำโพงกันเยอะมากแต่ว่าถ้าถามผมเองนะก็ถือว่าลำโพงโอเครับได้แล้วมันมีหู รูหูฟังนะครับมาให้เสียบนะครับพวกตัวแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยฉะนั้นคือไม่มีปัญหาในเรื่องการฟังเพลงนะครับแต่ว่าลำโพงสำหรับคนที่ชอบเสพคอนเทนต์แล้วก็ผ่านทางลำโพงเนี่ยเจ้าตัว S สิบ Plus เนี่ยมันเป็นลำโพงสเตอริโอ ฉะนั้นคือยังไงก็ชนะเจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับในข้อแรก ส่วนข้อที่สองเนี่ยอย่างที่คือมันเห็นง่ายๆเลยนะครับ คือในตัวของเอ่อ S สิบ plus เนี่ยกล้องหน้าเนี่ยมันมีกล้องหน้าอยู่ สอง ตัวนะครับ คือมันมี depth sensor ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นเซนเซอร์หลักตัวหนึ่งแต่ว่าในส่วนของเจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีเจ้าตัวกล้องหน้านี่มาให้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถามว่าการใช้งานเนี่ยต่างกันมากไหมไม่ต่างกันแต่ถามว่า อันไหนถ่ายสวยแล้วกันนะครับ คืออันนี้คือก็ จากส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมให้เจ้าตัว S สิบ plus มากกว่านะครับ เพราะว่าเอาเอาง่ายๆ อย่างอย่างถ่ายภาพนิ่งเนี่ย มันจะไม่เห็นความแตกต่างมาก แต่ว่าเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยแตกต่าง กันอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวกล้องหน้าของเจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยมันเป็น Fixed Focus นะครับ แต่ว่าตัว S สิบ plus เนี่ยมันเป็นกล้อง Auto Focus นะครับทำให้เวลาที่ถ่ายลงถ่ายรูปออกมาเนี่ยคือความรู้สึกเนี่ยมันต่างกันชัดตื้นชัดลึกจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ยก็เลยโยงมาถึงเรื่องวิดีโอด้วยนะครับ คือเจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยไม่สามารถที่จะถ่าย หกสิบ เฟรม per second ได้เลยนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเจ้าตัว S สิบ plus เนี่ยสามารถถ่าย หกสิบ เฟรมเนี่ยทั้งกล้องหน้าก็ได้กล้องหลังก็ได้ แล้วมีกันสั่นอีก นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ชอบกันสั่นหรือว่าชอบเดิน vlog เนี่ย S สิบ plus เนี่ยก็ชนะขาดไปนะครับ ส่วนในเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการดีไซน์นะครับ คือดีไซน์เนี่ยที่ผมเคยบอกว่าเนี่ยผมชอบจอแบบนี้ ผมชอบจอในเจ้าตัวเอ่อ M ห้าสิบเอ็ด ก็จริงนะครับ แต่ว่าความบางอ่ะ มันพูดไม่ถูกอ่ะความการจับความรู้สึก feeling การจับเนี่ย เจ้าตัว S สิบ plus เนี่ยทำออกมาได้จับมาถนัดมือมากกว่า รู้สึกจับแล้วมันรู้สึกแบบ มันไฮโซมันพรีเมียมอ่ะนะครับ แล้วก็ ไอ พี หกสิบแปด ตัวนี้เนี่ยก็มาเต็มเหมือนกันสำหรับเจ้าตัว S สิบ plus คือพอมือถือที่มันบางกว่านี่เวลาจับนี่มันค่อนข้างที่จะถนัดมือมากกว่านะครับ คือจริงๆมันก็คงไม่ได้ต่างกันก็ต่างกันพอสมควรอะนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นจอ curve เวลาจับเข้าไปนี่มันก็จะเข้ากับมือพอดีนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับ ตรงนี้ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ทุกคนเนี่ย หลังจากที่ดูรีวิวตรงนี้แล้วเนี่ยชอบแบบไหนเลือกแบบไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับเพื่อจะวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วส่วนอยากจะดูอะไรเพิ่มเกี่ยวกับเจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด หรือว่า รีวิวเปรียบเทียบกับอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้เซอร์เซอร์เซอร์นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.